ใครกำลังมองหาคอมพิวเตอร์นะคะ เรียนออนไลน์เน้นทำงานที่เป็นได้ทั้ง Notebook และแท็บเล็ตนี่เลย ASUS Chromebook Flip CX ห้า ใช้ได้ทั้งนักเรียนและคุณครูเลยค่ะ
It's night in the city, and I'm on my way back home. Let's see where this song might lead.
อย่างที่บอกค่ะว่าตัวนี้เหมาะกับการใช้ทำงานใช้เรียนใช่ไหมคะ เพราะว่า Notebook ASUS ที่รันด้วยระบบปฏิบัติการ ChromeOS เนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการที่เน้นการใช้งานเป็นหลักเล่นเกมเนี่ยจะไม่ค่อยเน้นเลย วิธีดูง่ายๆนะ คือเขาจะแปะโลโก้ Chromebook มาตั้งแต่ฝาพับด้านบนเลยค่ะ นี่ Chromebook แล้ว ChromeOS นะคะ มันเหมือนกับ Windows หรือ Mac หรือเปล่า ต้องตอบเลยว่าไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าอย่าง Windows เนี่ยจะเป็นของ Microsoft Mac ก็จะเป็นของ Apple ใช่ไหมคะ แต่ ChromeOS เนี่ยจะเป็นอีกระบบปฏิบัติการที่ออกแบบและพัฒนาโดย Google ค่ะ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ Google เขาเป็น Search Engine อันดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะใช้งานแบบว่า Chrome Google Drive Google Doc Google Sheet Google Calendar นักเรียนคุณครูสามารถใช้ได้หมดเลย แล้วก็จะคุ้นกับ Google Classroom ใช่ไหมล่ะคะ สามารถคุยกันออนไลน์ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาทุกคนเน้นเรียนออนไลน์ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มาก ๆ เลยค่ะ จุดเด่นของ ChromeOS แจนจะสรุปให้ทุกคนฟังใน สาม หัวข้อมีดังนี้เลยค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ใช้งานง่ายมาก ๆ ค่ะ แค่เราล็อกอินบัญชี Google ของเราเข้าไปนะคะ ก็จะใช้งานได้ทันทีเลย ข้อที่ สอง แน่นอนต้องมาพร้อมความปลอดภัย ASUS Chromebook Flip CX ห้า เนี่ยให้การอัปเดตอัตโนมัติป้องกันไวรัสในตัวด้วยค่ะ ดังนั้นทำให้อุปกรณ์ของเราปลอดภัยแล้วก็ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ข้อที่ สาม ค่ะ รวดเร็ว เพราะว่าตัวซอฟต์แวร์ทุกอย่างเนี่ยนะจะอัปเดตอัตโนมัติทุกๆ หก สัปดาห์เลย ดังนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าอุปกรณ์ของคุณเนี่ยจะได้รับการอัปเดตซอฟต์แวร์ล่าสุดเลยค่ะ อย่าง Chromebook ตัวนี้ใช่ไหมคะ จะบูตเครื่องได้เร็วมากภายใน สอง วินาที พร้อมใช้งานทุกเมื่อเลย เปิดขึ้นมาฟึบสามารถทำงานได้รวดเร็ว แล้วก็มี Google Assistant ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งอีเมล ค้นหาเอกสาร ฟังเพลง หรือว่าการเข้าถึงปฏิทินของเราเนี่ย หรือว่าควบคุมอุปกรณ์สมาร์ทโฮมต่างๆเนี่ย คุณก็จะสามารถทำได้ทั้งหมดเลย โดยไม่ต้องแบบเปลี่ยนหน้าไปมาเพียงแค่พูดว่า โอเค Google อ่า แค่นี้ก็จะเริ่มการสั่งงานแล้วค่ะ เอาล่ะ มาดูตัวเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ รุ่นที่แจนจับอยู่นะ เป็นตัว ซี เอ็กซ์ ห้าพันสี่ร้อย ซี พี ยู Core ไอ ห้า ตัวใหม่ Generation ที่ สิบเอ็ด ค่ะ พร้อมกราฟิก Intel Iris Xe และ RAM เนี่ยเป็น แปด กิกค่ะ ส่วนความจุเป็น เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสอง กิก เอ็น วี เอ็ม อี สเปคเหลือๆเลยค่ะ ตั้งแต่ได้เครื่องมาใช่ไหมคะ อย่างแรกที่แจนทำเลยคือ flip flip สมชื่อเลย flip สามร้อยหกสิบ องศาก่อนเลย อยากรู้มากว่ามัน flip ยังไง มัน smooth หรือเปล่า มันโอเคไหม จับ flip ก่อนเลยค่ะ ทดสอบก่อนเลย ส่วนการวางนะคะ ใช้งานในการวางได้หลาย ๆ แบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบวางแบบนี้ นี่ก็ได้ หรือจะพับไปเลยฟึบก็ได้ ทำได้หมดเลย มาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าที่เจนบอกว่าวางได้หลายๆแบบเนี่ยมันวางยังไงได้บ้างใช่ไหมคะแบบที่หนึ่งวางเหมือนโน้ตบุ๊กทั่วไปฟึบวางแบบนี้เราอ้าขึ้นมาฟึบคีย์บอร์ดก็จะยกขึ้นมานิดนึงทำให้เราสามารถแบบทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะแป้นพิมพ์เนี่ยมันจะทำมุม สองจุดสี่ องศา เพื่อทำให้เราแบบรับมือกับการพิมพ์มาแบบที่สองใช่ไหมคะมันสามารถใช้งานแบบแท็บเล็ตได้ค่ะถ้าเราอยู่ในโหมดนี้ก็จะเป็นแบบแท็บเล็ตเต็มตัวคีย์บอร์ดด้านล่างก็จะไม่สามารถใช้งานได้ค่ะมันก็จะมาพร้อมกับตัวปากกาดึงฟึบมาใช้งานได้เลยนี่แบบนี้เลยดังนั้นเนี่ยใครไม่ถนัดการพิมพ์ก็ touch screen เอาทำได้หมดเลยหรือจะเขียนเอาก็ได้และแบบสุดท้ายค่ะคือสามารถตั้งแบบตัว V ได้ก็คือจะตั้งแบบนี้ฟึบ แบบนี้นะแล้วแต่เราหรือจะแบบแนวนี้ก็ได้ก็สามารถทำได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนเลยค่ะแล้วข้อดีของมันคือปากกาเนี่ยสามารถใช้งานได้แบบนานมากคือตัวมันถ้าสมมติแบตหมดคุณสามารถเสียบเข้าไปใช่ป่ะสิบห้าวินาทีปากกาเนี้ยสามารถใช้งานต่อได้ถึงสี่สิบห้านาทีเลยแปลว่าแบบสมมติลุกไปห้องน้ำเอาปากกาเสียบไปแป๊บเดียวกลับมาปุ๊บก็ใช้งานได้สบายๆเลยค่ะ พออยู่ในท่านี้เหมือนคอมพิวเตอร์ไม่มีจอเลยค่ะเดี๋ยวเอาท่าปกติดีกว่า ทีนี้หลายคนก็จะถามว่า ASUS Chromebook เนี่ยช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยสะดวกสบายขึ้นในทางไหนบ้างใช่ไหมคะ เริ่มต้นจากการทำงานของ Workspace ของ Google ก่อนเลยค่ะ พวกเครื่องมือต่างๆในการทำงานเนี่ยจะสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเลย คนที่ใช้ Google Ecosystem นะสบายมากๆเลยค่ะ แต่หลายคนดูแล้วก็อาจจะคิดว่าอ้าวมันก็เหมือนคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปหรือเปล่า เอางี้นะทำความเข้าใจใหม่เลย จริงๆมันไม่เหมือนกัน เพราะว่า Chromebook เนี่ยเขามีโซลูชันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะ มันเป็นของ Google นี่แหละ แต่ว่าจะใช้งานได้กับ Chromebook เขาเรียกว่า Chrome Education Upgrade ซึ่งเป็นแพ็กเกจที่เราต้องซื้อแยก แล้วมันมีดียังไงใช่ไหมคะ ข้อดีเลยอย่างแรก สมมุติว่าคุณเป็นแบบสถาบันโรงเรียนเนี้ยทำให้ฝ่าย ไอ ที ต่างๆของโรงเรียนสามารถจัดการการตั้งค่าได้หลายๆอุปกรณ์พร้อมๆกันนึกออกปะดังนั้นเนี่ยนักเรียนคนไหนอะไรเนี่ยเราก็จะสามารถ control ได้ผ่านอุปกรณ์ตัวกลาง ทีนี้นะคะมันก็จะสามารถดูแลอุปกรณ์ผ่านคลาวด์ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย เพราะบางทีนักเรียนเอาไปใช้ใช่ปะทำงานที่บ้านหรือว่าทำงานที่อื่นเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่ามีโปรแกรมอื่นๆติดไปหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรที่แบบไม่พึงประสงค์หรือเปล่าใช่ไหมคะเราก็จะสามารถช่วยดูแลแล้วก็ตั้งค่าอุปกรณ์ให้ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาได้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นจุดเด่นของ Chromebook เลยนะคะ เรียนเยอะๆ มันก็เครียดนะทุกคน ASUS Chromebook ซี เอ็กซ์ ห้าพันสี่ร้อย ตัวเนี้ยเขาก็เลยจัดให้เต็มด้านของ Entertainment ด้วยเหมือนกัน คือเขามี Google Play Store นะคะ สามารถโหลดเล่นเกมได้เลยสบายๆ เปิด Google Play Store ทำเหมือนโทรศัพท์มือถือเลยทำได้เหมือนกันเด๊ะๆต่อมา Netflix อันเนี้ยชอบมากๆเลยค่ะ เปิดแบบดูหนังทำงานไปด้วยสบายมากๆเลย แล้วด้วยความที่มันสามารถ flip ได้ สามร้อยหกสิบ องศาใช่ไหมเราก็จะสามารถหาท่าดูหนังของเราได้สบายๆ จอใหญ่ด้วย สิบสี่ นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี สามารถปรับความสว่างได้มาก แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ อยู่ได้ สิบ ชั่วโมงเลยค่ะ ลำโพงเป็น Dual Speaker จาก Harman Kardon เลยนะ ก็คือแบบแบรนด์ดังแบรนด์ดีเสียงดีแน่นอนเลยค่ะ ส่วนสเปคอื่นๆนะคะที่น่าสนใจนะคะ ก็เรื่องของพอร์ตค่ะพอร์ตเป็น Type C ให้มา สอง พอร์ต แล้วก็มีพอร์ต Type A สอง พอร์ตเหมือนกันนะคะ Card Reader จะเป็นแบบ Micro เอส ดี ซึ่งมีช่อง AUX สามจุดห้า ก็คือช่องสำหรับต่อหูฟังเนี่ยให้เราด้วยเหมือนกันเลย Wi-Fi เป็น Wi-Fi หก นะคะ Dual Band ดังนั้นก็สเปคครบใช้งานได้สะดวกสบายมีพอร์ตครบหมดเลย สำหรับราคาบอกได้เลยว่าไม่แพงกลมๆก็คือ สามหมื่นถ้วน มีประกันให้ทั้งหมด สาม ปีเป็นแบบ on-site service ถ้าคุณมีปัญหากริ้งโทรหาช่างมาซ่อมได้ถึงที่สะดวกสุดๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แล้วมันเหมาะกับใครล่ะ จริงๆจะรู้สึกว่ามันเหมาะกับการใช้งานหลายรูปแบบเลย ทั้งการสร้างเนื้อหา การพิมพ์งาน สาย tech เขียนโค้ดก็ทำได้เหมือนกัน ก็คือเรียกว่าตอบโจทย์กลุ่มใช้งานที่ไม่ได้ advance มากขนาดนั้น คือใช้ง่ายๆ เหมือนมือถือเครื่องนึงเลย อย่างคุณพ่อคุณแม่หรือว่าให้ลูกเรียนเนี่ยก็สามารถใช้ได้หมดเลย คุณครูก็สามารถใช้ได้ในการสอนออนไลน์ หรือจะเอาไปใช้ในองค์กรก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันรองรับการทำงานแบบ multitasking ดังนั้นก็จะใช้งานได้แบบดีสะดวกสบาย ส่วนข้อที่ควรคิดและระวังนะคะ ตัวนี้จะบอกว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กเนาะก็ไม่ได้น้ำหนักเบาเหมือนแท็บเล็ต เพราะว่ามันก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเหมือนกันเลยก็ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมนะคะ การติดตั้งเกมก็จะทำได้แบบเกมมือถือง่ายๆ เท่านั้น ใครสายเกมแบบเกมเมอร์เกมจ๋าๆ ตัวนี้ไม่ได้ตอบโจทย์ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรีวิว ASUS Chromebook Flip ซี เอ็กซ์ ห้า นะคะ ก็ถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ที่น่าสนใจมากๆเลย เหมาะกับทุกคนเลย นักเรียนคุณครู แล้วก็องค์กรสถาบันต่างๆนะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ถามเข้ามากันได้เลย แล้วเดี๋ยวแจนจะเข้าไปตอบนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
Everyone's waiting for snow. Kids and grown-ups alike. I don't wanna be riding my bike this time tomorrow. The weatherman says it's